นะคะมื้อนี้นนทิยามีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่นางนะคะ แม่นางอาจารย์ให้มาแล้วนะคะ อาจารย์บอกให้ปล่อยตั้งแต่ เย็นเย็นวันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะ ช่วง2 ทุ่มนะคะนนทิยาบ่ได้รับสายนะคะเพิ่นให้มานะคะ ให้ปล่อยต่องวดสำหรับงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้375กับ274นะคะ เลขออก24นะคะ 274เลขออก24นะคะ ให้บนบน สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้อาจารย์บอกให้ปล่อยต่องวดปล่อยด่วนด่วนปล่อยต่องวดให้มาแล้วนะคะ เลข3โตมา2ชุดนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นาง งวดวันที่1สิงหาคม2568นะคะ
รู้ค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่ส่งข้อความมาแม่นบ่ค่ะ
ส่งไปเสียงบนเสียงบนโทรมาอะไรก็เลยเงียบ
ค่ะ เห็นอยู่2มื้อแล้ว แม่โชคดีอยู่บ่ค่ะ
ได้นิดน้อยตัด
อ๋อ ตัดเอาแม่นบ่ค่ะ
เปิดประตูเลย
อืม โค้งสุดท้ายเพิ่นก็บ่มีเลขสองตัวเนาะ
อะไรเนี่ย
หนูก็บ่ได้โทรไปเลยสองตัว
อันโทรมาหาแม่อยู่แป๊บเดียวแม่น ไม่ได้ โทรกลับไง
ค่ะ ค่ะ
มาโทรไปแต่มือมาโทรไปแต่มือเพิ่นบอกให้ปล่อยแต่มือเด็กออกนี่
ค่ะ อ๋อ เพิ่นให้ปล่อยก่อนเลยแม่นบ่ค่ะแม่
เอาเลยก่อน
เลขออกปุ๊บตอนเย็นๆเพิ่นให้ปล่อยเลยแม่นบ่
ทุ่มสองทุ่มเนี่ย
หนูเห็นแม่โทรมาหนูคิดว่าแม่โทรผิดเพราะว่าเลขมันเพิ่งออกหนูก็เลย
บ่ได้โทรผีคนไหนปล่อยเลย
หนูเลยบ่โทรกลับหนูบ่รู้ว่าอาจารย์ให้ปล่อยเลยอ๋อเข้าใจแล้ว
เพราะว่ามันต้องรอสองตัวมาเอาสามตัวน่ะไปกดตัดเอาไปแล้วว่า
อืมก็บ่รู้ว่ามีคนโชคดีบ่
ตลาด
อ๋อ
นี่แหละแม่ก็เลยว่าเอ้ยทำไมมาโต้กลับจะเกีย
ก็บ่โทรกลับหนูเข้าใจว่าแม่โทรผิดเพราะว่าปกติเพิ่นบ่ให้ไวปานนี้นะหนูคิดว่า
ว่า เลขนะประเทศตั้งแต่หมู่หัวออกทุกประเทศเลยนะ
อ๋อ อืมให้ปล่อยด่วนเลยแม่นบ่คะแม่
ให้ปล่อยรวนเลยแต่ว่า ให้ปล่อยมือออกกันนะ
หมายถึงว่าเลขออกตอน 4 โมงแลงแล้วตอนทุ่ม2 ทุ่มอาจารย์ให้ปล่อยเลยแม่นบ่
ปล่อยด่วน
โอ้ยปล่อยด่วนอ้าวเข้าใจแล้ว
จ้า
อนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
แต่ว่ามันมีสองตัวแล้วมันสองตัวหยุดไปก่อนแต่ว่าเพราะว่าหยุดเพราะว่าสายด่วนมันบ่มาน่ะนะ
แม่นหยุดก่อนก็ได้แม่เอาแต่สามโตสองคู่คือเก่านั่นล่ะแล้วเพิ่นก็
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
แม่นค่ะมันจะง่ายดี
ข้างบนวิ่ง
บน บนวิ่ง
5 กับ 7
5กับ7
ให้ 7 4
74
หนึ่งเด้อ174
174
กับ574
574
เน้น174
เน้น174
จ้ะ
แล้วเลขสองตัวบนเพิ่นให้ตัด74มันบ่แม่
ตัดเอาเพิ่นบอกว่า ซื้อตัวเดียวตัดเอาเบิดโหลดตัดเอามันเมื่อหันมันออกไอ้2274เพิ่นก็บอกว่าให้ตัด27 24 74สินะ
อืม
ตัดเอาสามหางกันเลย
งวดนี้ก็สิตัด17 14 74แล้วก็อันนี้ก็สิเป็น
แค่นั้นแหละ แต่ว่า
เรา 54บ่ได้ตัดบ่แม่54
ไอ้นั่นมันจะชุดนั่นนะตัดชุดไฟชุดนั่นนะ
จ้า
ไอ้นั่นมันซื้อ574ก็คือ57แต่ก็54
แม่น57แล้วก็54
7
74มันตรงกันแล้วค่ะ
แต่แค่นั้นแหละไม่เลยแต่ว่าเขาตัดเอาเขาซื้อชุดไหนเขาก็ตัดชุดนั่นแหละ
โตเพิ่นเน้น74มันบ่ค่ะแม่
174
บ่เลขสองโตไหมค่ะ
สองตัวเด้อแต่เน้น74เลย
74
แต่ว่า ลองเบิ้งแล้วมันโกงสามตัวโป๊ะโป๊ะ
ค่ะแม่นค่ะแนวทางของเพิ่นเคยมาสามโต
ไม่พอคนมีคนค่อยเอาอยู่ประจำนะเขาได้ก็ถือได้คือกันแต่เขาบ่ทิ้งนะ
ค่ะ
เพราะว่าเด็กมันบ่หลายนะเขาก็ได้จบเอาอยู่เรื่อย
เรามาลาง
เนี่ยเลยดอก
ลางกับมามันบ่ค่ะแม่ตอนนี้
ร่างมันหูจะปล่อยบ่แล้วโอ้โหนะเพิ่นบอกว่าให้ปล่อยแค่สามสองหางนี่แหละ
อ๋อ
แต่ปล่อยแล้วแม่จะพูดไป
ค่ะ สรุปว่าแนวทางของแม่นางอาจารย์เพิ่นบอกให้ปล่อยด่วนด่วนปล่อยต่องวดคือ
เอ้ ปล่อยตัวหมด
เลขสามตัวมาสองชุดชุดเน้นก็คือ174ชุดกันก็คือ574เลขสองตัวนนที่
วิ่งสามกับห้าวิ่งสามกับห้า เฮ้ยวิ่ง
ฮะ วิ่งวิ่ง
ห้ากับเจ็ด
วิ่งหากับเจ็ด
เน้นเจ็ดนะ
อ๋อวิ่งหากับเจ็ดเน้นเจ็ด
จ้ะ
วิ่งหากับเจ็ดเน้นเจ็ดเลขสองตัวนนทิยาตัดให้17 14 74
จ้ะ
ชุดกันนี่ก็จะ
แต่นั้นเนี่ยก็
ชุดกันก็จะมี57อ๋อนนทิยาเขียน57สองรอบ57กับ54
74แค่นั้นแหละ เพราะว่ามันเป็นเด็ก
57 กับ54ตัวเน้นเน้นคือเน้น74มันบ่ค่ะแม่
จ้ะ
อาจารย์บอกว่าบางครั้งอาจจะบ่ให้ข้างล่างแม่นบ่ค่ะให้แต่ข้างบนแม่นบ่
ถ้าให้แม่เพิ่นจะสุโขไปหรอกถ้าให้เพราะว่าบางทีเราเพิ่นสิเปลี่ยนสูตรใหม่ข้างล่างเพิ่นว่าข้างบนเนี่ยมันบ่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ว่าเวลาเฮาบ่เอามาสามโตเลยแต่ว่าเลยหยุดก่อนข้างล่างนะ
อืม
แต่ข้างบนหน่อยก่อนเนี่ยปีใหม่เพิ่นน่ะจะ
ปล่อยแต่
แต่ว่าบอก
ข้างบนก็ได้แม่เลขมีสองเลขสามตัวมีสองชุด เพียงแต่ว่าเฮามาตัดให้ซื่อๆ
เออไปแต่ของบนกับพ่อเนาะ ที่จริงเพิ่นให้มา ชุดเดียวได้แต่แม่อ่านเห็นแล้วตัวกันน่ะนะ
ค่ะ
เพิ่นให้มาตัวเดียว174นะแค่นั้นแหละ
อ๋อความเป็นจริงเพิ่นให้มา1 174หางเดียว
เออแม่ไปเถียงกับตัวกัน
อ๋อไปเถียงเอาตัวกันอีก
เออ แต่ว่าหายมา74หายมาชุดเดียวที่จริงหวยมันชุดเดียว
อืม
แต่ว่าเอาไปซื้อไปเรื่อยๆแต่ว่าเดียวซื้อหอดปีใหม่เหมือนกันเนี่ยว่า
อืม
ขอโทษติดอะ
เพราะว่า บางครั้งมันก็เคยเข้าชุดกันบ่แม่นบ่แม่
มันรู้เราชุดกันมันสุดแต่ว่ามันสุดส่วนมากว่าจะมากเต็งตัวเต็งนั่นแหละมากกว่า
ค่ะ
ตัวกันมันไปเข่าไอ้77ไอ้227นั่นแหละ
ค่ะแม่นค่ะงวดนั้นเข้า227เข้าชุดกัน
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามตัวตรงโอ้เป็นตัวเขาตัวที่เดียวคือ653มันยังอ่ะเด็ก
อ้าว ค่ะค่ะ
ลองเบิ่งเสียงจะไปมีคนจบเอาอยู่แล้วคนจบเอาคือกัน
ค่ะค่ะขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของแม่นางนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า จ้าจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นางนะคะอาจารย์บอกว่าให้ปล่อยด่วนๆปล่อยต่องวดปล่อยมื้อเลขออกนะคะ มื้อเลขออกตอน2 ทุ่มนะคะเพิ่นโทรมานนทิยาบ่ได้รับสายนะคะเพิ่นส่งข้อความมานะคะ นนทิยาบ่ได้โทรกลับ สรุปว่าแนวทางของอาจารย์ความเป็นจริงแล้วแม่นางเปิดเผยแล้วว่าเพิ่นให้แค่174นะคะให้ตัด17 14 74นะคะ แต่ว่าแม่นางเถียงเอาชุดกันชุดกันนี่จะมี574นะคะเขาก็ตัดให้แล้ว57 54นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ อาจารย์บอกว่าข้างล่างบ่มั่นใจนะคะข้างล่างมันชอบหลุดนะคะเพิ่นบอกว่าเอาข้างบนเอาชัวร์ๆแค่2คู่นะคะเลข3ตัวนะคะ แนวทางของอาจารย์ของแม่นางนี่มันเคยเข้า3ตัวนะคะบางครั้งก็เข้า3ตัวตรงบางครั้งก็เข้าโต๊ดนะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เข้า2ตัวนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของแม่นางนะคะ